สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้นะคะเป็นคลิปที่ แปด แล้วค่ะ จะมาพูดถึงเรื่องการเขียนอธิบาย ชี้แจง โต้แย้ง แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับการเขียนอธิบายนั้นนะคะ เป็นการเขียนเพื่อชี้แจง อธิบายวิธีใช้วิธีทำขั้นตอนการทำ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจและสามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ เช่น อธิบายการใช้ยา ขั้นตอนการปรุงอาหาร ตลอดจนทฤษฎีหรือตำราวิชาการต่างๆ โดยงานเขียนประเภทนี้นะคะ ผู้เขียนควรระมัดระวังการใช้ภาษาให้กระชับเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นลำดับขั้นตอนค่ะ สรุป signature ของการเขียนอธิบายง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมันเป็นการเขียนที่อธิบายหรือชี้แจงให้เห็นลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะอ่าแล้วการเขียนอธิบายนั้นนะคะ มันเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสารให้เกิดความกระจ่างแจ้งเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งการเขียนอธิบายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ คือการเขียนอธิบายแบบยกตัวอย่างค่ะ แบบที่สองนะคะ คือการเขียนอธิบายแบบนิยาม แบบที่สามนะคะ คือการเขียนอธิบายแบบแบบกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไป แบบที่สี่คือการเขียนอธิบายโดยการให้ข้อมูลค่ะ แล้วก็แบบที่ห้านะคะ เป็นการอภิปราย โดยการขยายความด้วยการให้เหตุผลค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักแต่ละแบบกันก่อนนะคะ การเขียนอธิบายแบบยกตัวอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นการเขียนขยายความรู้และความคิดค่ะ โดยให้ข้อมูลอย่างละเอียด มักจะมีคำว่าเช่น ได้แก่ อาทิ ตัวอย่างเช่น เหล่านี้เป็นคำ keyword นะคะ การเขียนอธิบายแบบนิยาม เป็นการให้ความหมายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นคำศัพท์นะคะ ข้อความสำนวนสุภาษิต เพื่อให้ผู้รับสารรู้และเข้าใจว่าสิ่งนั้นคืออะไรค่ะ การเขียนอธิบายแบบกล่าวซ้ำด้วยถ้อยคำที่แปลกออกไป เป็นกลวิธีการเน้นย้ำหรือสรุปสาระสำคัญในตอนท้ายค่ะ เพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจกระจ่างชัดเจนนะคะ การเขียนอธิบายโดยการให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็แบบที่ห้าก็คือการอภิปรายโดยการขยายความด้วยการให้เหตุผล ซึ่งแบบนี้นะคะจะเป็นการให้เหตุผลเพื่อช่วยขยายความทำให้การอธิบายเป็นเหตุผลน่าเชื่อถือค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่คือการเขียนอธิบายนะคะ วิธีการทำน้ำบีทรูทค่ะ อันดับแรกนะคะ เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับบีทรูทก่อนว่าบีทรูทนั้นเป็นอะไรนะคะ อย่างในเรื่องนี้เขาบอกว่าบีทรูทนะคะ เป็นผักเมืองหนาว จัดเป็นหัวผักกาดที่มีทรงกลมป้อมเปลือกดำเนื้อมีสีแดงเลือดหมูหรือสีม่วงแดง อันนี้คืออธิบายลักษณะของบีทรูทนะคะ เวลาปอกสีจะติดมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน ถ้าจะนำมาประกอบอาหารควรเลือกบีทรูทสด ผิวไม่เหี่ยว จับดูเนื้อไม่นิ่ม ล้างบีทรูททั้งเปลือกให้สะอาดก่อนปลอกเปลือกนะคะ และผ่าครึ่งลูก ล้างด้วยน้ำเกลือก็คืออธิบายไปเรื่อยๆว่าแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไงบ้าง จากนั้นเขาพูดถึงผสม ส่วนผสมนะคะ มีบีทรูทกี่หัว น้ำสะอาด น้ำตาลทรายเกลือป่นอย่างละเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็พูดถึงวิธีทำค่ะ ซึ่งวิธีทำนั้นนะคะก็ได้พูดอธิบายเป็นขั้นๆเป็นข้อๆ ข้อหนึ่งเลยนะคะก็นำบีทรูทมาปอกเปลือกแล้วล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นฝอยเล็กๆนะคะสองใส่เครื่องปั่นเติมน้ำและกรองเอากากออกนะคะก็อธิบายแบบนี้ค่ะเป็นขั้นตอนนะคะแล้วก็พูดถึงอธิบายถึงสรรพคุณทางยาด้วยนะคะว่าบีทรูทเนี่ยช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกแล้วก็มะเร็งนะคะช่วยทำให้เลือดลมดีและการไหลเวียนของโลหิตเนี่ยดีขึ้นนะคะเป็นยาขับปัสสาวะเป็นยาระบายแก้เจ็บคอนะคะขับเสมหะแก้ไอแก้บวมแก้บิดและช่วยให้เจริญอาหารเหล่านี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็แล้วเราจะเขียนได้ยังไงจะเขียนยังไงดีเกี่ยวกับการอธิบายนะคะเขาบอกว่ามันจะมีแนวทางในการเขียนอยู่นะคะนักเรียนก็คือว่าการเขียนประเภทนี้เนี่ยผู้เขียนจะต้องเขียนให้ผู้อ่านนะคะเกิดความเข้าใจนะคะและสามารถปฏิบัติตามได้โดยมีลักษณะการแนวทางในการเขียนดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะเรื่องที่เราเขียนเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่ารู้นะคะแล้วก็สองต้องเป็นเรื่องที่ต้องการคำอธิบายโดยเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะคะหรือว่าที่ต้องการการอธิบายเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะสามเราควรจะใช้ถ้อยคำภาษาให้มีความกระชับรัดกุมนะคะไม่ใช้ภาษาเพื่อการพรรณนาเป็นส่วนมากมันจะเป็นภาษาแบบบรรยายอะค่ะเล่าเฉยๆไม่มีการพรรณนาแบบฉากหรือว่าความลุ่มลึกอะไรแบบนี้นะคะสี่ก็คือต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ใช้คำศัพท์ที่ยากศัพท์ทางวิชาการหรือคำที่ตีความได้หลายความได้หลายความหมายอะไรเงี้ยไม่ใช้นะคะควรลำดับ ขั้นตอนการปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนจบนะคะด้วยการกล่าวเป็นข้อๆเพื่อช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นเหมือนที่แบบวิธีทำบีทรูทนะคะก็จะเป็นข้อๆก็จะทำให้เข้าใจง่ายง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ผู้อ่านเนี่ยก็สามารถปฏิบัติตามได้นะคะและข้อหกเลยนะคะก็คือควรให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ทางด้านวิทยาการต่างๆนะคะของผู้อ่านเนี่ยให้พัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างดังกล่าวที่ครูได้พูดไปแล้วก็อธิบายไปแล้วนะคะนักเรียนมันก็จะเป็น structure หรือว่าโครงสร้างของมันนะคะนักเรียนมันจะพูดถึงแบบว่าเริ่มต้นก่อนด้วยการเกริ่นรูปร่างลักษณะเฉพาะของบีทรูทนะคะพูดถึงวิธีการในนำมาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารนะคะแล้วจากนั้นก็อธิบายวิธีการทำน้ำบีทรูทนะคะเริ่มจากการเตรียมส่วนผสมต่างๆมีวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีทำเป็นลำดับขั้นตอนเนาะให้เห็นความสำคัญเป็นข้อๆนะคะทำให้สามารถปฏิบัติตามได้อย่างง่ายเลยนะคะอันนี้ก็พูดถึงบีทรูทก่อนลักษณะส่วนผสมอะไรบ้างวิธีทำทำยังไงแล้วก็สรรพคุณทางยาเป็นยังไงอันนี้ทำให้แบบว่าสามารถทำตามได้ง่ายๆอันนี้เขาเรียกว่าอธิบายนะคะคนอ่านก็คือสามารถเข้าใจว่าทำได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการเขียนชี้แจงค่ะการเขียนชี้แจงเนี่ยมีลักษณะการเขียนนะคะคล้ายกับการเขียนอธิบายคือมันเป็นการเขียนเพื่อชี้แจงเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ขั้นตอนอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะซึ่งมีวิธีการเขียนเช่นเดียวกับการเขียนอธิบายนั่นเองอ่า เรามาดูการเขียนชี้แจงนะคะว่าตัวอย่างเป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างการเขียนชี้แจงนิดนึงค่ะอ่ะอย่างอันนี้นะคะที่ครูยกตัวอย่างมาเนาะ ยูเนสโกประกาศรับรองจารึกวัดโพเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยแผนงานความทรงจำแห่งโลกขององค์การศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก แถลงข่าวการประกาศรับรองจารึกวัดโพเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกในทะเบียนนานาชาติแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ เมืองเชสเตอร์ สหรัฐ สหราชอาณาจักรนะคะ อันนี้ครูตัดตอนมาให้เห็นว่ามันมีการชี้แจงลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกับการอธิบายเหมือนกัน ก็นี่กำลังจะชี้แจงนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะคะ คือการเขียนแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วการเขียนแสดงความคิดเห็นนั้นคืออะไรนะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นนั้นนะคะ ก็คืองานเขียนเพื่อแนะนำหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือการเขียนเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์ เช่น บทความทางวิชาการ บทบรรณาธิการ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ โดยผู้เขียนเนี่ยจำเป็นจะต้องตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของหลักฐาน ข้อเท็จจริง กฎเกณฑ์ แล้วก็หลักเหตุผลอีกด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นค่ะ เรามาดูกัน งานบวชนาคเป็นงานบุญงานกุศลอย่างหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยได้ปฏิบัติต่อกันมาเป็นเวลาช้านานแล้ว เจ้าภาพมักให้มีงานรื่นเริงเลี้ยงดูกันเป็นการเอิกเกริก ในการกินเลี้ยงเพื่อแสดงความยินดีต่อผู้ตัดสินใจบรรพชาอุปสมบทนั้น มักจะหนีไม่พ้นที่จะมีการเสพสุรายาเมากันมากเป็นพิเศษ บางรายถึงกับมีการล้มสัตว์เลี้ยงเพื่อนำเนื้อมาประกอบเป็นอาหารเลี้ยงดูกันอย่างขนาดใหญ่ เจ้าภาพและเจ้านาคเองที่มีญาติมิตรมากมายก็มักจะบอกกล่าวให้ยังไปยังบุคคลเหล่านั้น ให้มาร่วมพิธีฉลองการบวชนาคให้พร้อมเพรียงกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ความหมดเปลืองเงินทองในการบวชนาคแต่ละครั้งจึงมีจำนวนมิใช่น้อย ที่ร้ายกว่านั้น บางรายถึงกับไปกู้หนี้ยืมสิน บางรายแม้ว่าจะสึกหาลาเพศออกมาแล้ว ก็ยังใช้หนี้ไม่หมด สิ่งเหล่านี้แสดงถึงค่านิยมที่ไม่น่านิยมเลย น่าจะทบทวนแก้ไขเสียใหม่ หันมาพิจารณาดูว่าจุดประสงค์ของการบวชนาคที่แท้จริงคืออะไร พระพุทธศาสนาเน้นให้บุคคลมีชีวิตอยู่อย่างประหยัด มัธยัสถ์ รู้จักประมาณในกิจการน้อยใหญ่ทั้งปวง และยิ่งการเป็นหนี้เขานั้นก็มีพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า อินาทานังทุกขังโลเก แปลว่าการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก จึงเห็นเป็นการสมควรโดยแท้ ที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปจะได้เล็งเห็นถึงความไร้สาระ อันผิดเพี้ยนไปจากจุดประสงค์ที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา ระงับความฟุ่มเฟือย เช่นที่กล่าวมานั้นเสีย หันมาประหยัด รู้จักประมาณ น้อมนำใจเข้าสู่พิธีบวชนาค ด้วยสติและปัญญา ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาที่แท้จริง นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันจะมีย่อหน้าอะไรบ้าง แต่ละย่อหน้าเนี่ยคือแบบมันจะเห็นชัดเจนเลยเนาะ ตอนนี้มีอยู่สามย่อหน้าด้วยกันนะคะ ย่อหน้าแรกเนี่ยก็จะเกริ่นนำที่มาของเรื่องก่อน เขาพูดถึงงานบวชนาคนะคะ ว่าพูดถึงความเชื่อในประเทศไทยเนาะ ว่ามันมีการบวชอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ธรรมเนียมในการบวชนาคเนี่ยหลายคนก็จะแบบว่า ล้มสัตว์เลี้ยงเอามาเลี้ยงนะคะ ดื่มกินคือแบบจัดงานเอิกเกริกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้สิ้นเปลืองเงินทองอะไรไปมากมาย ทีเนี้ยในย่อหน้าที่สองก็จะเป็นเนื้อหาละ ก็จะเริ่มพูดว่า เอ๊ะ ที่เราล้มสัตว์เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงกันเอิกเกริกเนี่ย มันเริ่มเป็นแบบ เอ่อใช้หนี้นะคะ เริ่มเป็นหนี้ พอลาศึกสิกขา ลาสิกขาออกมาแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นหนี้อยู่นะคะ มันเป็นค่านิยมที่แบบว่าผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มแบบว่าเป็นเนื้อหาเนาะอธิบาย แล้วพอเป็นย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นย่อหน้าสรุป เขาก็บอกว่า เขาก็แสดงความคิดเห็นได้ชัดเจนตรงนี้ว่า เราจึงควรหันกลับมานะคะ ว่า เอ๊ะ มาดูซิว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูง่ายๆ ย่อหน้าแรกจะเป็นที่มา ย่อหน้าที่สองเนี่ยก็เป็นเนื้อหา และส่วนที่สามก็จะเป็นสรุปนะคะ หรือจะเป็นบทนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างในการเขียนแสดงความคิดเห็นแบบนี้ แล้วเราจะเขียนแสดงความคิดเห็นยังไงได้บ้างนะคะ เขาบอกว่าแนวทางการเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ย การเขียนประเภทนี้นะคะ ควรจะต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้ภาษาเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ นักเรียน ก็แนวทางในการเขียนก็จะมีประมาณสิบข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ผู้เขียนเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่จะเขียนเนี่ยเป็นอย่างดี และข้อสอง ข้อมูลที่นำเสนอเนี่ยต้องถูกต้องด้วยนะคะ สาม ผู้เขียนต้องไม่มีอคตินะคะ สี่ เขียนเพื่อให้เกิดการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไขหรือพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เช่นที่เราอ่านตัวอย่างไปเนี่ย เราจะเห็นว่าเขากำลังจะแบบพยายามแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อให้มันเกิดการปรับปรุง การเปลี่ยนแปลง หรือว่าการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะนะคะ เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน ชี้แจงเหตุผลถึงข้อดีข้อบกพร่องอย่างชัดเจนแบบที่เคยอ่านให้ฟังตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อเจ็ดนะคะ แนวความคิดของผู้เขียนเนี่ยต้องไม่ชักจูง เกลี้ยกล่อมหรือสรุปว่าดีหรือไม่ดี แต่ควรเป็นเพียงการเสนอแนะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้พิจารณา เราควรจะเสนอความคิดเห็นไป ไม่ต้องชักจูงอะไร ให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะเชื่อหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็เป็นสิทธิ์ของผู้อ่านนะคะ แล้วก็เราควรจะใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่ายเนาะ ควรใช้ภาษาที่เร้าใจผู้อ่านเพื่อให้ทำให้อยากติดตามเรื่องโดยตลอดนะคะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำสำนวนที่เป็นแรงจูงใจ หรือกระตุ้นผู้อ่านให้เกิดความคิดหรือแนวคิดใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จากตัวอย่างนี้ที่เราเรียนอ่านตรงนี้นะคะ มันเป็น การแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเนาะใช้ภาษาที่กระทัดรัดนะคะสื่อความหมายชัดเจนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับค่านิยมของสังคมไทยอย่างตรงประเด็นเลยนะคะใช้ภาษาแบบประเมินว่าเอ้ยอันนี้ดีหรือว่าอันนี้ไม่ดีสิ่งใดดีสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะสิ่งใดเป็นโทษเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสมเนาะโดยในย่อหน้าที่สามนะคะอันนี้นะลูกนะก็จะสรุปความคิดเห็นว่าควรจะลดความฟุ่มเฟือยตรงนี้ลงยึดถือความพอเพียงนะคะแล้วก็ประมาณตนเนาะเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงลักษณะแบบนี้นะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะเกี่ยวกับการเขียนอธิบายนะคะการเขียนชี้แจงแล้วก็การเขียนแสดงความคิดเห็นอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ